มานะครับเนาะ
สวัสดีครับ
ซึ่งก็มีเฮียกับเจ๊ก็ฮักเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับ ที่พนักงานของเฮานะ ทำงานกันแบบป้อลูกนะครับเนาะ ตามที่ผมหัน ก็เป็นที่ปีติยินดี ดีใจ ซึ่งวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คนที่เฮาได้เปิ้ง ได้อาศัย เฮาถือว่าเป็นเถ้าแก่เป็นลูกน้องนะครับเนาะ ถือว่าเฮาเป็นผู้ เฮียกับเจ๊เป็นผู้มีพระคุณนะครับเนาะ ที่คอยอุดหนุนช่วยเหลือเฮานะครับ ตอนนี้ก็ขอ ถือว่าเฮามาสุมาคารวะนะครับ พร้อมเพรียงกัน แล้วก็แม่บ้านกับหัวโต้ง สมัยนี้เอาเต็มที่เนอะ แต่เดี๋ยวสมัยหน้าเดี๋ยวผมลงนายกครับ โอเค นะ โอเคครับ
นี่ครับ วันนี้เราดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เฮียหรั่ง สิงห์โตทองครับ เอามาดูบรรยากาศ
หมู่เฮาทุกคนครับ จริงๆ มันบ่ได้มีแบบเป็นทางการ อันนี้มันเหมือนราชการลงไปเนาะ มันธรรมดาแบบ <coughs> ประมาณเฮาอยู่ด้วยกันมาเนาะ อยู่ด้วยกันมา ร่วมทุกข์ร่วมสุข ร่วมมีความสุข มีความทุกข์ ร่วมกันทุกอย่างนะฮะ ผ่านมา 1 ปี สิ่งที่ผ่านมา บางอย่างการทำงาน อย่างที่เฮียบอกเนาะว่าการทำงาน มันก็มีผิด ผิดได้ถูกได้ แต่ถ้ามันถูกทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้ ผิดทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้นะฮะ เฮาอยู่ด้วยกันด้วยเหตุด้วยผล ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ วันนี้มีความสุข มีความสุข อยากให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะฮะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา วันนี้มีความสุขเต็มที่ มีความสุขเต็มที่ นับตั้งแต่นี้ไปนะฮะ นับตั้งแต่บัดนี้ วันนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอทุกคนมีแต่ความสุข ความสุขกายสบายใจ มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนานะครับ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทุกคน มีความสุขทุกคนนะครับ วันนี้มีความสุขเลยเต็มที่นะฮะ เดี๋ยวเริ่มพิธีการ ขอโทษนะฮะ พี่น้องคริสเตียนกับคาทอลิกนะฮะ เดี๋ยวเฮียจะมันบ่ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้เนาะ เดี๋ยวอุ่นก่อนนะฮะ โอเค ทุกคนมีความสุข ดนตรีคลอไปเรื่อยๆ เลยนะฮะ โอเค พิธีกรเชิญครับ คุณนายอู้ไป
ครับ ตอนนี้เราก็เริ่ม ครับ เริ่มจากผู้อาวุโสเนาะ ถือว่าเป็นป้อต้นแบบเนาะ ป้อแม่ต้นแบบของเฮาเลยนะครับเนาะ ฉะนั้นก็สมัยหน้าหมู่เฮาจัดเต็มเนอะ จัดเต็มเนอะ ป้อบ้านแม่บ้านหัวโต้ง หัวโต้งนี่ไปยืด เดี๋ยว ขับปู
อย่าบอก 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 ไปยืด
อย่างใดเนี่ย เดี๋ยวสมัยนี้เต็มตี้กับเฮียก่อนเนาะ ขอหื้อเฮียกับเจ๊มีความสุขนะครับเนาะ เฮงๆ รวยๆ เฮาจะได้เป๋นร่มโพธิ์ร่มไทรของเฮา เฮาจะได้เปิ้งนะครับเนาะ ผมเนี่ยคนนึ่งเปิ้งมาตลอด <laughs> เปิ้งมาตลอดนะครับ หมู่เฮาก็ถือว่าหมู่เฮาเป๋นลูกเป๋นหลานนะครับเนาะ ก็ปี๋ใหม่เนาะ บ่ว่าพนักงานหรือว่าแม่บ้านป้อบ้านเฮาเนาะ ได้อู้ก็ดี บ่ได้อู้ก็ดีเนาะ ตี้มันบ่ดีบ่งามนะครับ ก็ขอ
เนาะ
ขอหื้อเฮียกับเจ๊อโหสิกรรมหื้อนะครับ ปี๋นี้เนาะ
อันนี้ก็ปี๋ละ
เตื้อเฮาก็ได้ล่วงล้ำก้ำเกินอะหยังไปเนาะ โดยตั้งใจ๋ก็ดี บ่ตั้งใจ๋ก็ดีนะครับเนาะ ก็ขอหื้อเฮียกับเจ๊ ขอหื้อเฮียกับเจ๊หื้อสุมาอภัยต่อกั๋นนะครับเนาะ นับแต่วันนี้เป๋นต้นไปก็ขอหื้อเฮียกับเจ๊มีความสุขนะครับ พร้อมกับครอบครัว แล้วก็พากิจการรุ่งเรืองร่ำรวย เฮงๆ รวยๆ นะครับเนาะ เฮาจะได้เปิ้งเป๋นร่มโพธิ์ร่มไทร ซึ่งผมก็นับถือเหมือนป้อเหมือนแม่ผมแหมคนนึ่งนะครับเนาะ เรียนเชิญนะครับเนาะ หลังจากแม่บ้านเฮาแล้วก็เรียนเชิญพนักงานเนาะ ทุกคนเลย อาจารย์ไปไหนอาจารย์อะ โอ้ นึกว่าอาจารย์หาย วันนั้นอาจารย์จิ๊งงัวก็บ่บอกนะ เออ ผมอยู่นี่เอารถมาหื้อตั้งหลายวัน แล้วเดี๋ยวเอามาหื้อ เออ บ่เป๋นหยัง ก็ได้เอิ้นหา
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ ผม ผู้ช่วยเปิด สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ สวัสดี
พี่น้องอุ้มลองจัดเต็มเด้อ ปี๋นี้นะ บ่เต็มเนี่ย เดี๋ยวจะดูนะ
สวัสดีปีใหม่ครับ น้อย ตอนเขาอยู่ตุ้งแพมาอยู่นี่แหละ มากะ มาเดินมา มาเดินมา อันนี้เอาตัวนี้มาให้มันมาให้
สวัสดีครับ ครับ โอ้ เลี้ยงลูกน้อย แบบว่าลูกใผน่ะ ฮะ มีไหนป้อมันน่ะ ป้อมันหายไปไหน ตังหายไปไหนวะ เออ โอ้ หมอบลงอย่างนี้